แซนไม่ค่อยชอบที่เอพิวเขาทำเลยค่ะ
ทำอะไรอ่ะ อ๋อไอ้ที่เขาจูบพี่อะเหรอ ไม่มีอะไรหรอก เขาเป็นลูกครึ่งอะมั้งเลยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา
งั้นลองคิดว่าถ้าเป็นในแบบผู้ชายจูบกับตากล้องผู้หญิงเล่นๆแบบเมื่อกี้ก็ได้เหรอคะ
แต่พี่เป็นผู้ชายนี่ไม่ได้มีอะไรเลย
แล้วพี่ทันจะปล่อยให้เขาทำอะไรกับพี่ก็ได้เหรอ
อ๋อแล้วจะให้พี่ทำไงอะแซนฮะ จะให้พี่ไปต่อว่าเขาเหรอเสียบรรยากาศทำงานเปล่าๆพี่ไม่ได้อยากมีปัญหาด้วยไม่เอาด้วยหรอก
งั้นแซนกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวแซน กดอะไรเนี่ย
เปล่าค่ะ แซนแค่เหนื่อยอะ